ฮัลโหลทุกคน Natology Channel นะจ๊ะ ไม่พูดเยอะเนาะ วันนี้เราจะมาจับฉลากผู้โชคดีจากกิจกรรมฉลอง1,000 sub เนาะ วันนี้เราไม่ได้ทำในคอมนะ วันนี้จะทำเป็นแบบเนี่ยที่จับต้องได้หน่อยนะคะแนทใช้เป็นโหลแก้วนะคะ ทุกคนเห็นกันหรือเปล่า อันนี้เลยนะ มาทุกคนเรามาจับกัน ผู้โชคดีคนแรกนะคะ รางวัลของเราจะเป็นมาร์กหน้านะทุกคนแนทลองใช้แล้วก็คือดีชอบนะคะ ได้เป็นคุณนานุสีโคนะคะคนที่สองนะคะจะเป็นคุณ อินเทอรี่นะคะ นี่เลย แล้วก็ผู้โชคดีคนที่สามนะคะ คนนี้ละกัน เป็นคุณนี่นะคะ ชื่อ WKSN นะคะ โอเคเลยครบแล้วค่ะกับผู้โชคดีทั้ง 3 ท่านนะคะ เดี๋ยวแนทจะ list รายชื่อผู้โชคดีไว้ข้างล่างด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆติดต่อเข้ามาใน Facebook Page Natology Channel นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เนี่ยพอดีเลยมาวันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็เพื่อนๆจะได้ทันใช้นะมาร์กหน้าให้ครบ 1 สัปดาห์ มีหน้าสวยๆ หน้าที่แบบว่าอิ่มน้ำอิ่มฟูดูกระจ่างใสมากขึ้น ไปใช้ในช่วงปีใหม่นะคะทุกคนแนทก็ยินดีด้วยกับผู้โชคดีทั้ง 3 ท่านเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาร่วมสนุกกันด้วยกิจกรรมอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย